โดยวัยเพียง 16 ปี ฮานฮิวมิน กลายเป็นหนึ่งในนายแบบที่โด่งดังที่สุดของเกาหลีใต้ นอกจากความยาวของช่วงขาและลีลาโพสท่าอันมั่นใจแล้ว จุดเด่นของเขาคือการเป็นนายแบบเกาหลีใต้คนแรกที่มีเชื้อสายแอฟริกัน การแจ้งเกิดของฮานฮิวมินถือเป็นมิติใหม่ในเกาหลีใต้ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ปิดกั้นคนต่างเชื้อชาติอย่างสูง
친구 엄 마가 데리고 와 서 이건이랑 놀면 안 돼.
ผลสำรวจปี 2015 พบว่า
데려와
มีชาวเกาหลีใต้ถึง 1 ใน 4 ที่ไม่ต้องการมีเพื่อนบ้านเป็นคนต่างชาติ
초등학교 때 는 수학여행 같은 데 다른 초등학교 같은 경 우에 는
เด็กลูกครึ่งมักถูกเพื่อนร่วมชั้นล้อเลียนด้วยคำว่าทุยกิ
처 음에는 되게 그게
ซึ่งเป็นคำเรียกสัตว์ที่เกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์
두 렵 고 좀 싫었어요.
ฮิวมินซึ่งมีพ่อเป็นชาวไนจีเรียต้องเผชิญกับการดูหมิ่นมาตั้งแต่เด็ก
안녕하 세 요. 저는 한현민입 니다. 나이는 16살이고요.
พ่อแม่ของเพื่อนห้ามลูกๆมาเล่นกับเขา
올해 고등 학교 졸업했 습니다.
ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนจับจ้อง
저는 현 재 모 델로 활동하고 있고요.
ครั้งหนึ่งมีหญิงชราถามว่ามาทำอะไรในประเทศของคนอื่น
서울 에서 태어 났고
จนเขาอยากกลายเป็นมนุษย์ล่องหน
저와 같은 혼혈 친 구들도 있고
เพื่อเลี่ยงจากสายตาที่ไม่เป็นมิตรเหล่านั้น
일본, 미국
ฮิยูมินเปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นโอกาส
고 민이랑 슈퍼 품 맙이랑 한창 선생님 쇼 도
ด้วยการมุ่งมั่นสร้างชื่อในวงการแฟชั่นตั้งแต่อายุ 14 ปี
출연했 고요. 신진 디자이너
โดยเข้าร่วมการคัดเลือกนายแบบ
멀 티
และนำภาพถ่ายแฟชั่นไปอัปโหลดทางโซเชียลมีเดีย จนไปเข้าตายุนบอม เอเจนซี่วงการแฟชั่น ซึ่งตัดสินใจดึงตัวฮิยูมินเข้าสังกัดของตน
담당자 분들께서
ยุนบอมเล่าว่าตอนแรกดีไซเนอร์และนิตยสารแฟชั่นไม่อยากร่วมงานกับฮิวมิน
대놓 고 유색인종 을 쓰지 않는 라고 얘기를 하셨 고
เพราะเชื่อว่านายแบบผิวดำจะนำโชคร้าย
우리 매 체는
และบอกว่านายแบบต่างชาติที่ตลาดต้องการต้องมีผิวขาวแบบชาวตะวันตกเท่านั้น
저는 현 재 모 델로 활동하고 있 고요.
แต่ไม่นานเสน่ห์การเป็นลูกครึ่งแอฟริกัน ก็ทำให้เขาเป็นที่สนใจของดีไซเนอร์อีกหลายคนที่ชื่นชอบความแตกต่าง
처음에 도 제가 한 국말을 못할 줄 알고 말을 안 걸 었는 데
จนมีโอกาสเดินแบบในงาน Seoul Fashion Week มาแล้วถึง 30 โชว์
누가 영어로 말 걸어주셨어 요.
ซึ่งถือว่าเยอะมากสำหรับนายแบบหน้าใหม่ที่แจ้งเกิดเพียงปีเดียว การได้ขึ้นปกนิตยสารชั้นนำช่วยให้ยูมินมีความมั่นใจมากขึ้น
혼혈 모델은 봤는데 흑인 혼혈 모 델은 못 봤어요.
และรู้สึกดีที่ได้รับความสนใจ
되게 많 이 아 직 은 다른 거를 하 고 싶다는 생각 이 들지 않아요.
เขาหวังว่าความสำเร็จในวงการแฟชั่นจะเป็นใบเบิกทางให้กับเยาวชนผู้มีความหลากหลายทางเชื้อชาติในเกาหลีใต้
그래 도
ตอนนี้เขาไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าการเป็นนายแบบ ทุกครั้งที่เขารับงานถ่ายแบบจึงตั้งใจทำให้ดีที่สุด เหมือนกับว่าแต่ละครั้งคือการถ่ายแบบครั้งสุดท้ายของเขา